สวัสดีครับ ช่องตามใจฉันเต็มๆวันนี้ เราจะพาทุกท่านมาชม เหรียญหลวงพ่อพัฒน์รุ่นต่างๆนะครับ ที่ผมทำการสะสม นะครับอยู่นะครับตอนนี้นะครับผมว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับผม นะครับ ที่เหลือๆอยู่กับผมนะครับที่มีนะครับที่ผมสะสมไว้นะครับผม นะครับ มาดูกันนะครับผม ว่ามีรุ่นอะไรบ้างครับ นะครับ มาดูรุ่นแรกนะครับผม อันนี้นะครับผมรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น นะครับ รุ่นรวยมหาเศรษฐีนะครับผมหรือเหรียญตอกหนึ่งนั่นเองนะครับผม เหรียญรุ่นนี้จะสร้างปี 2562 นะครับผมนี่ครับ แต่ทำการปลุกเสกในปี 2563 นะครับ เป็นเหรียญรุ่นพี่ของเหรียญรุ่นเจ้าพระยานะครับผมเหรียญนี้นะครับผม เหรียญนี้นะครับผม นะครับ เป็นเหรียญ ค่อนข้าง สวยนะครับ เป็นทีมงานสิทธิโชคสร้างนะครับนี่ครับ ผมจะให้ดูนะ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับเหรียญนี้นะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ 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 ดูความสวยงามนะครับ เหรียญรุ่นนี้เขาเรียกเหรียญตอกหนึ่งนะครับ เนี่ยจะตอกหนึ่งตรงหน้าอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเนื้อ 2K นะครับ นี่นะครับผม 2K นะครับ สวยๆนะครับผมนี่นะครับผมนี่นะครับ สวยงามมากนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมต้องบอกว่า ก็สำหรับ คนที่เก็บสะสมก็คงรู้ดีนะครับ ว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับผม นะครับ นักสะสมก็ สะสมเก็บเหรียญรุ่นนี้เยอะมากๆนะครับผมนะครับ มีคนเล่นหาเยอะนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับเหรียญรุ่นนี้นะเป็นเหรียญตัวรุ่นพี่ของเหรียญเจ้าพระยานะอันนี้เป็นรวยมหาเศรษฐีนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากนะครับเหรียญตอกหนึ่งนะครับ เหรียญตอกหนึ่งนะครับผมจะไล่ไปทีละเหรียญนะครับผมจะไล่ไปทีละเหรียญนะครับ อ่ะมาดูตัวที่สองนะครับผม อันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นมหาเวทนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อซาตินนะเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับผมอันนี้สร้างแค่200เหรียญนะครับนี่ครับ นี่นะครับเนื้อทองทิพย์ซาตินนะสวยงามมากๆจริงนะครับเหรียญเสมารุ่นนี้นะครับผม ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยงามมากๆนะครับ เนื้อซาตินนะครับทองทิพย์ซาตินนะ ครับเลขโค้ด8สีนะครับ นี่ครับรุ่นมหาเวทอันนี้จะเป็นทีมงานนะครับ อันนี้จะเป็นทีมงานออสมหาปราบนะครับ ของทีมงานเอกเมืองเหนือนะครับ สร้างรุ่นนี้นะครับผม นี่นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นที่ต้องการนะในตลาดนะครับผมนะครับเพราะมีความสวยงามนะครับเหรียญ ทีมงานที่สร้างก็ทีมงานที่มีคุณภาพนะครับผมสร้างพระนะครับผม นี่นะครับผม ก็จะเป็นเหรียญ นะครับ รุ่น มหาเวทนะครับผม อ่ะมาดูเหรียญที่3บ้างนะครับเหรียญที่3นะครับผม อันนี้จะเป็นเหรียญนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้าลงยานะลายธงชาติหน้าหลังนะครับนี่นะครับผม เป็นรุ่น จักรพรรดิพิชิตมารครับรุ่นจักรพรรดิพิชิตมารนะครับผม อันนี้ผมไม่ทราบว่าใครสร้างนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผม แต่ว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าสวยดีนะครับผมก็เลย เอามาเก็บไว้นะครับผม ด้านหลังเป็นหนุมานนะครับผมนี่นะครับผม สวยงามนะครับลงยาได้สวยนะครับอันนี้ลงยาสวยจริงๆนะต้องบอกว่าลงยาละเอียดนะครับ เป็นงานลงยาละเอียดนะครับก็เลยซื้อมาเก็บไว้นะครับอันนี้นะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับอันนี้สวยนะอันนี้ตัวส่วนตัวผมชอบนะครับอันนี้นะครับ ก็เลยเอามาเก็บไว้นะครับผม เก็บไว้สักหน่อยนะครับ มาดูเหรียญที่4นะครับเหรียญที่4นะ เหรียญที่4ตัวนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นนะครับ รุ่นรวยปลดหนี้นะครับผมรุ่นรวยปลดหนี้นะครับผม รุ่นรวยปลดหนี้เป็นนั่งพานหลวงพ่อพัฒน์นะครับรุ่นนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับผม รุ่นนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับรุ่นนี้ครับมีคนเล่นหาเยอะนะครับรุ่นนี้นะครับผม นี่ครับรุ่นนี้นะครับผม นี่ครับสวยงามนะครับผม เหรียญรุ่นนี้เพิ่งออกเมื่อเดือนน่าจะเดือนกุมภาพันธ์นะ ต้นเดือนกุมภาพันธ์หรือว่าปลายเดือนธันวานะถ้าผมจำไม่ผิดนะเหรียญรุ่นนี้นะครับออกมาแรกๆแรงมากๆนะครับเหรียญรุ่นนี้นะ ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่กลางๆนะครับผมนะครับมีคนในกลุ่มเล่นหากัน ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเหรียญรุ่นนี้นะ ก็ถือว่าโอเคนะเหรียญรุ่นนี้สวยงามนะ นี่ครับอีกเหรียญหนึ่งนะสวยจริงๆนะ ครับลงยาได้ดีนะเหรียญรุ่นนี้นะ เป็นเหรียญที่สวยนะครับนี่นะครับผม อันนี้ทีมงานสร้างผม ไม่ทราบจริงๆนะอันนี้ครับ ทีมงานผู้สร้างนะผมจำไม่ได้นะว่าเป็นใครสร้าง นะครับผม อ่ะมาดูเหรียญที่4บ้างนะครับผม เหรียญที่5นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญ อะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วซื้อมานานนะ เหรียญพยัคฆ์มหาอำนาจนะครับโอ้โหสำหรับข้าราชการเลยนะพยัคฆ์มหาอำนาจนี่นะครับผม พยัคฆ์มหาอำนาจนะนี่นะครับผม นี่นะครับผม ความสวยงามนะครับเหรียญพยัคฆ์มหาอำนาจนะ นี่นะครับสวยงามนะ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นพญาครุฑนะครับผม นี่นะครับผมพยัคฆ์มหาอำนาจนะครับ นี่ครับ ด้านหลังจะเป็นพญาครุฑนะอันนี้นะครับผม นะครับ อันนี้เอามาให้ดูนะครับ เป็นเหรียญที่ เหลือๆอยู่กับผมนะครับผม อันนี้เป็นเหรียญที่ลูกค้าจองไว้นะครับผมสั่งให้ผมหาให้แล้วลูกค้าเขาไม่เอาหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะเหรียญนี้นะ เหรียญนี้ทีมงานผู้สร้างน่าจะเป็น ไม่แน่ใจนะว่าเป็นทีมงานสายบุญหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะ อ่ะมาดูเหรียญที่6กันนะเหรียญที่6นะ เหรียญที่6นี้จะเป็นเหรียญรุ่นเจ้าสัวมหาเศรษฐีนะครับอันนี้เป็นลายธงชาติเนื้ออัลปาก้านะอันนี้เป็นเหรียญที่สวยมากผมชอบนะเหรียญรูปไข่นะ เหรียญรูปไข่แต่ละเหรียญนะสร้างได้ค่อนข้างสวยนะครับนี่ครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะ ต้องบอกว่าสวยนะครับผม นี่นะครับผม สวยอันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะสวยงามนะครับผมนี่ครับ ลงยาลายธงชาติสวยลงยาดีนะครับรุ่นนี้นะครับลงยาดีเหมือนกันนะ ลงยาได้สวยนะครับลงยาได้ คุณภาพนะครับผม นี่ครับอีกเหรียญหนึ่งนะ เอามาให้ดูกันนะครับผม เผื่อมีใครเก็บรุ่นนี้อยู่นะครับผมเก็บหา เก็บไว้นะอนาคตนะครับผมหลังจากเดือน มิถุนายนนะครับ ทางหลวงพ่อทางทีมวัดก็จะเลิก ยกไอ้ไม่รับ ไอ้ให้ทาง ผู้สร้างสร้างพระแล้วนะครับผมหลังจากเดือนมิถุนาไปนะครับผมก็จะเป็นทางวัดสร้างเองแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมก็จะออกมาปีละ ตามวาระนะครับผมอาจจะปีละรุ่น2รุ่น3รุ่นก็ว่ากันไปนะครับ ก็โอกาสพระที่จะราคาขึ้นราคาแรงก็มีสูงนะครับนะก็มีสูงนะครับก็ต้องว่าอย่างนั้นนะ ก็ต้องมีสูงนะอันนี้จะเป็นชุดกรรมการนะครับหน้ากากเงินนะอันนี้นะ เหลือเหรียญเดียวนะครับอันนี้ครับผม อีก4เหรียญปิดไปหมดแล้วนะครับนี่นะครับผม นี่นะครับผม อันนี้สวยๆนะพระสวยจริงๆนะอันนี้นะต้องบอกว่าลงยาได้สวยแล้วก็ยิ่งเป็นหน้ากากเงินนี่สวยจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าสวยนะ ครับ อ่ะมาถัดมานะครับเป็นเหรียญคู่บารมี2นะครับผม เป็นเหรียญคู่บารมี2นะครับนี่นะครับผมอันนี้ผม คู่บารมี2นะสวยๆนะ นี่ครับลงยาหน้าหลังเป็นชุดกรรมการนะรายการที่8หรือว่ารายการที่เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้นะ รายการที่7รายการที่8นะครับผมอันนี้นะ เป็นชุดกรรมการนะนี่ครับผม พระที่สวยนะคู่บารมีนะ ต้องบอกว่า ความสวยงามการลงยานะ อ่ะมาดูชุดนี้บ้างนะครับผมมาดูรุ่นมหาเฮง99นะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเหรียญ ที่ผมชอบมากๆนะครับมหาเฮง99นี่เหรียญสวยจริงๆนะ นี่นะครับผมมังกรนะครับชื่อก็ดีทุกอย่างดีหมดนะ มหาเฮงแล้วก็เป็นมังกรทุกอย่างดีสุดๆนะต้องบอกว่า เหรียญก็สวยด้วยนะครับ เหรียญสวยนะครับ นี่นะครับสวยงามนะเหรียญนี้ผมบอกว่าต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับอันนี้ทีมงานสายบุญสร้างนะครับแล้วก็เหรียญนี้นะครับผม แล้วก็เหรียญนี้นะครับ เหรียญรุ่นพยัคฆ์ กำลับมารนะครับอันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับผมนี่นะครับ พยัคฆ์กำลับมารเนื้ออัปปาก้านะอันนี้ก็สวยอยู่นะ อันนี้ก็สวยอันนี้สร้างเลียนแบบเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะ นี่ครับ อ่ะมาดูเหรียญ ที่เพิ่งเข้ามานะครับเหรียญที่บอกว่าเหรียญมีชีวิตที่บอกว่าสวยสุดน่าจะเป็นเหรียญรูปไข่ที่สวยสุดใน น่าจะในปีนี้แล้วนะครับผม เท่าที่ผมเห็นมาถ้าเท่ามีที่มีการสร้างพระ ในปี64มานะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญรุ่นรวยชนะโชคนะครับผมตอนนี้ผมปิดเข้ามานะครับผมไปซื้อเข้ามานะครับชุดแจกยกลังนี่นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับเอามาให้ดูนะสวยจริงๆนะครับต้องบอกว่าเหรียญมีชีวิตจริงๆนะ นี่ครับ เหรียญมีชีวิตจริงๆนะต้องบอกว่าความสวยงามนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะ ผมบอกตรงว่าเป็นเหรียญที่ ถ้าในความรู้สึกผมถ้าในความคิดผมนะ ปีนี้ น่าจะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยที่สุดแล้วนะครับผม ส่วนตัวผมนะส่วนตัวที่ผมคิดนะผมนะครับว่าเป็นเหรียญรูปไข่ที่สวยที่สุดนะครับดูหน้าตานะครับ ดูหน้าตาดู เหมือนจริงๆอ่ะสวยจริงๆอ่ะสวยแบบโอ้โหแบบสุดๆเลยนะครับแล้วราคานี่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับผม ราคานี่สูงริบลิ่วเลยนะครับผมราคานะยิ่งเนื้อ อัปปาก้าซาตินตัวแจกนี่ น่าจะอยู่ที่ประมาณ พันกว่าบาทนะเหรียญหนึ่งนะพันกว่าบาทนะ 1,200 ถึง 1,500อยู่ประมาณนี้นะครับผม เหรียญนี้นะครับอันนี้ก็จะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ600 ถึง 800นะครับพวกเนื้อทองทิพย์นะ นี่นะครับผมแต่ไม่รู้ว่าราคาขึ้นยังนะครับผมเพราะเห็นแว่วๆมาว่ารุ่นนี้ราคาขยับขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่า รุ่นนี้ขยับขึ้นจริงๆนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่สวยมากๆนะนี่นะครับ ต้องบอกว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยโอ้โหรีบไปหาเลยนะครับ รีบหารีบเก็บเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะ อนาคตดีมากๆนะครับผม ดีมากๆนะครับนี่ครับ สวยงามนะ สวยงามจริงๆนะครับผม สวยงามจริงๆนะนี่ครับ นี่ครับต้องบอกว่าสวยงามนะ สวยงามจริงๆนะครับ สุดยอดนะครับผมสุดยอดเลยนะ สุดยอดของเหรียญนะครับผมต้องรุ่นรวยชนะโชคนะครับผม อ่ะก็ สำหรับพระผมที่มีก็อ๋อลืมนะครับผม อันนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อพัฒน์รุ่นอะไรจำไหมมงคลจักรวาล99นะอันนี้ ผมเก็บไว้นะครับผมอันนี้เป็นเนื้อเงินนะอันนี้ออกวัดกบนะ ออกวัดกบนะนี่นะครับ นี่นะครับผมเก็บไว้1เหรียญนะ นี่ครับ เรียงไม่ใช้อยู่นะครับผม นี่นะครับอ๋อแล้วก็ลืมไปนี่นะครับเป็นไก่หลวงพ่อพัฒน์นะ เป็นไก่หลวงพ่อพัฒน์นะนี่นะครับผม ไก่หลวงพ่อพัฒน์รุ่น ดูกันนะครับผม รุ่นเงินไหลมานะครับรุ่นเงินไหลมานะ รุ่นเงินไหลมานะครับผมรุ่นเงินไหลมานะ นี่นะครับสวยๆอันนี้ผมก็เลี่ยมไว้ใช้นะครับผมนี่นะครับ นี่ครับสวยๆนะครับไก่เงินไก่ทองนะ นี่นะครับ รุ่นเงินรุ่นเงินไหลมานะครับผม นี่ครับอ่ะก่อนจากก็ต้องฝากพี่ๆทุกท่านนะครับกดติดตามช่องตามใจฉันเต็มด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับจะเอาเหรียญรุ่นไหนมาให้ดูอีกนะครับผม มีเหรียญหลากหลายรูปแบบนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดต้องการพระก็ติดต่อเข้ามาด้วยได้เลยนะครับผม นะครับก็สิ้นเดือนนะครับใครที่ปิดพระไปเดี๋ยวผมจะมีการ จับฉลากแจกพระนะครับผมแจกพระไปนะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนมีนานี้นะครับผมจะมีการจับฉลากแจกพระรุ่นนี้นะครับผม รุ่นนี้นะครับ จับฉลากแจกรุ่นนี้นะครับนี่นะครับยังไม่แกะซีลนะ รุ่น มหามงคลบารมีนะครับผมมหามงคลบารมีนะเดี๋ยวผมจะจับฉลากแจกให้กับพี่ สุดท้ายนี้ต้องขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะครับรับชมนะครับผม ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ